สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวง วันนี้เรามา Random กันเช่นเดิมนะคะ พลังงานในตัวคุณ กำลังดึงดูด สิ่งใด เข้ามา ในตอนนี้ พลังงานในตัวคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้ มาช้ามาเร็วขึ้นอยู่กับพลังงานในตัวของคุณเท่านั้นนะคะ อ่ะ เช่นเดิมเป็นพลังงานโดยรวมเป็น Random อาจจะมีตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะใครถูกใจสามารถเปย์กันได้ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนและขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนด้วย นะคะขอแรงบุญแรงบารมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ แผ่เมตตาแผ่แรงครูแผ่บารมีนะมาถึงสัญชาตญาณมาถึงเซนส์ของผู้อ่านไพ่แล้วก็ มาถึงพลังงานของไพ่ด้วยนะคะ ขอทราบหน่อยว่าคนที่พบคลิปนี้พลังงานในตัวของคนที่พบคลิปนี้กำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้นะพลังงานของคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้ ดูว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะมีสติมีสมาธิในการรับชมรับฟังทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิขอก่อน10ใบแรกนะแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ10ใบแรกเป็นอย่างไรมาดูกันซิว่า พลังงานในตัวของคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้นะคะใบแรกนี้ขอให้เป็นพลังงานตัวตนเป็นตัวแทนเป็นพลังงานเป็น energy เป็นตัวตนของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้โอ้เด็กถือเหรียญ แน่นอน โอ้ตัวตนของคุณคือแบบเริ่มเข้าที่เริ่มเข้าทาง <laughs> เริ่มจะโชคดีเริ่มจะโชคดี พลังงานเด็กเนาะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ช่างไม่ว่าคุณจะ อะไรก็ช่างคุณอาจจะหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าสองพลังงานในตัวของคุณค่อนข้างเป็นพลังงานที่ มีความเป็นเด็กเขาอยู่ในตัวด้วยนะคะสาม พลังงานของคุณเนี่ยโอ้ดีมากตอนเนี้ยกำลังดึงดูดความโชคดีเลยนะหรือช่วงเนี้ยคุณกำลังคิดถึงเรื่องเงินคิดถึงโชคลาภคิดถึงความโชคดีทางด้านการเงินนะ อ่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญมาแล้ว พลังงานของคุณกำลังดึงดูดเงิน หรือคิดถึงเรื่องเงินอยู่คิดอยากได้เงินอยู่คิดอยากมีโชคลาภอยู่คิดอยากมีอะไรโอ้มันจะพอมีอะไรเข้ามาให้กรุบกริบกรุบกริบ นะโอ้ไพ่เปิดมาเด็กถือเหรียญโอ้ดีนะ ใบต่อไปหนึ่งดาบว้าว พลังงานของคนที่มีความ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วโอ้ประสบความสำเร็จ นี่เป็นพลังงานของคนที่โอ้ไม่ต้องสู้รบปรบมือกับโชคชะตาอะไรมากมายแล้วเนาะหรือ อุปสรรคปัญหาวิบากกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันเบาบางคลี่คลายหรือคุณแบบ เนี่ย มันเป็นสิ่งดีอะเกิดขึ้นอะนะเป็นสิ่งดีความสำเร็จ ความสมหวัง พลังงานดีมากเลยอะนะ ชัยชนะความสำเร็จความสมหวัง ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านเหตุการณ์หลายๆโอ้โหพลังงานของคุณดึงดูดอะไรอีกแม่โอ้ยดีมากชัดเจนตัดสินใจโอ้โหเด็กถือถ้วย สุขสมหวังอุดมสมบูรณ์ ดึงดูดความรักดึงดูดการเงินดึงดูดชัยชนะดึงดูด เขาเรียกว่า ความสมหวังอ่ะถ้าคุณไปขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือคุณกำลังจะได้รับพรนั้นนะคะหรือบางคนเนี่ยมันเหมือนว่า มีความสดชื่นสดใสมันมีความสุขอ่ะนะเหมือนได้แบบ มีชีวิตชีวา เนาะ นะ อุ๊ยเด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยคนอายุน้อยกว่าให้โชคคนอายุน้อยกว่าจะนำความโชคดีมาให้ นะคะ สดชื่นสดใส14อีกครั้ง <laughs> พลังงานเด็กถือถ้วย โอ้เติบโตเริ่มต้นอุดมสมบูรณ์สมหวังแสงโอ้ยสิ่งดีเกิดขึ้นนะเนี่ย พลังงานอะไรอีกคะโอ้ The Tower มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนี้ อุ้ย The Magician ปาฏิหาริย์อ่ะไพ่คู่นี้มานี่ หลายๆคนเลยดึงดูดปาฏิหาริย์ดึงดูดความเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ โอ้ ดึงดูดโอ้ Magician Sense คนเก่ง คนมีของคนมีครูคนมีองค์ความรู้ช่วงนี้ คุณจะสามารถจัดการแก้ไขกับปัญหาได้ดีมากนะ ช่วงนี้โอเซนแรง ช่วงนี้ครูบาอาจารย์ดี ช่วงนี้ดึงดูดอะไรแม่ปาฏิหาริย์พลิกฟ้า พลิกฟ้าพลิกฝ่ามือ โอ้ดวงจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดวงจะพลิกจากโอจากแบบโอ้ดีอ่ะจากร้ายกลายเป็นดี ดวงจะได้อะไรแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคนที่พบคลิปนี้คุณจะได้อะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือคุณจะได้อะไรแบบฟลุกๆหรือมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแต่เป็นไปในทางที่ดีจะมีข่าวดีกระทันหัน จะมีเรื่องดีกระทันหันนะการพูดคุยการตกลงเจรจาวาทศิลป์เป็นเลิศคำพูดเป็นเลิศนะ The Magician ปาฏิหาริย์ข่าวดีไหนใครเป็นสายมูบ้างใครเป็นสายขอพรบ้างเอิญนะไหนใครชอบไปดูดวงบ้างเอิญนะหรือตัวคุณเองเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะหรือว่าคุณชอบไปปรึกษาดวงกับคนอื่นๆกับหรือว่าชอบดู Random อะไรอย่างเนี้ยชอบดูคลิปการทำนายดวงชอบดูอะไรอย่างเนี้ยโอ้ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนะมีสิ่งดีเกิดขึ้นใครไปขอพรเอาไว้คุณจะได้พรสำเร็จสมหวังมีความรู้สึกว่าพลังงานคนที่พบคลิปเนี้ยช่วงเนี้ยจะมีอะไรที่ได้ดั่งใจ จะมีอะไรที่สมหวัง จะมีอะไรที่สมปรารถนา จะมีอะไรที่มันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีมันเหมือนเป็นเรื่องราวดีๆอ่ะที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเนี่ยมาใบแรกเลยเด็กถือเหรียญอาจจะมีความโชคดีโชคลาภการเงินนะได้เงินแบบฟลุกๆหรือว่ามีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วได้เงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะความสำเร็จเหนืออยู่เหนือปัญหาดวงอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนืออุปสรรคดวงอยู่เหนือเคราะห์ร้ายด้วยนะแล้วก็ดวงเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นความสมหวังพลังงานเด็กอ๋อ The Tower The Magician ปาฏิหาริย์ปุบปับฉับพลันทันด่วนปาฏิหาริย์สิ่งดีอะไรที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน โอ้ได้มาโดยง่ายดายได้มาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้มาโดยที่ไม่ได้คาดหวังแล้วปาฏิหาริย์ได้มาแบบฟลุกๆก็ได้นะได้มาแบบฟลุกๆก็ได้โอ้ดึงดูดอะไรอีกกะพลังงานในตัวของคุณช่วงเนี้ยโอ้โห10ไม้เท้าแล้วก็ตามมาด้วย The Hangman อ่ะใครฟังดีๆนะใครที่ หนักอกหนักใจอะไรอยู่ รออะไรอยู่ หรือว่ามีภาระอะไรอยู่มีภาระอะไรอยู่ มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบงานเยอะ งานเยอะ งานเยอะ แล้วก็ The Hangman สามถ้วยเนี่ย ปลดล็อกการรอคอย โอ้นะสามถ้วยมีเรื่องราวข่าวดี มีโอกาสได้สิ่งดีๆ มีโอกาสมีเรื่องยินดีเกิดขึ้น มีโอกาสปิดจ็อบงานได้ด้วยนะ มีโอกาสปิดจ็อบงานได้ด้วย หรือมีโอกาสได้รับงานใหญ่ที่รอคอยอ่ะ มีโอกาสได้รับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ที่รอคอยก็ได้ด้วยนะคะเฉลิมฉลองสามถ้วยมีเรื่องเฉลิมฉลองสามถ้วยได้พบกับกลุ่มคนนะกลุ่มทีมเวิร์กนะสามถ้วยผู้คนบริวารทีม เรื่องราวข่าวดีการช่วยกันเห็นไหม ให้ผ่านพ้นไปได้ต่ออะไรที่มันแบบ ที่คุณเจอ ถ้าใครมีงานเยอะทำไม่ทันจะมีตัวช่วยมองเป็นอย่างนั้นนะคะอีกอย่างหนึ่งไพ่ The Hangman โอ้หนอไพ่ The Hangman สามถ้วยเอา Queen ดาบ The Hangman สามถ้วย Queen ดาบ The Sun นี่ชีวิตของคุณน่ะจะได้ปลดล็อกการรอคอยชีวิตของคุณจะได้อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนืออุปสรรคชีวิตของคุณจะได้แบบสดชื่นสดใส The Sun The Sun คืออะไรแม่บางคนแบบเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็แบบ ยังไม่ทราบว่า The Sun คืออะไร The Sun คือพระอาทิตย์ The Sun คือแสงสว่าง The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับบอกเลยพลังงาน The Sun เป็นไพ่พลังงานลำดับหนึ่งที่มีพลังงานที่ดีที่สุด นั่นหมายถึงว่าเรื่องที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ คุณดึงดูดพลังงานดีมากโอ้คนที่พบคลิปเนี่ยคุณดึงดูดพลังงานดีมากถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะจมปลักอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้าง หนัก กับความรู้สึกของคุณพอสมควรนะหรือเหนื่อยกับความรู้สึกของคุณพอสมควรนะทีนี้มันเป็นพลังงานสามถ้วยเป็นพลังงานควีนดาบเป็นพลังงาน The Sun วิปฏิหารข่าวดีชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทองความสุข สิ่งที่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าพลังงานในตัวคุณตอนนี้ดึงดูดแสงสว่างให้กับตัวเองนะดึงดูดความสดชื่นสดใสกับตัวเองดึงดูดความสุขให้กับตัวเองดึงดูดผู้คนที่พร้อม เขาเรียกว่าผู้คนที่แบบ เป็นคนที่เหมือนจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณอะเข้ามานะคะโอ้พลังงานดีนะพลังงานดีนะโอ้นะมันก็เหมือนดึงดูดความโชคดีเข้ามานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นโชคลาภไม่ว่าจะเป็นความสุข นะ The Sun พลังงานเด็กขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยนี่คุณ โอ้คุณแบบ เด็กให้โชคหรือเปล่านะ คนอายุน้อยกว่าเด็กๆ The Sun น่ะสดชื่นสดใสแสงสว่างนำทางเนี่ยมีธงแดงคือธงแห่งชัยชนะธงแห่งความสดชื่นสดใส ขี่ม้าขาวม้าขาวคืออะไรคะความก้าวหน้า นะ The Sun แสงอาทิตย์แสงสว่าง แสงสว่างนำทางชีวิตได้กำเนิดเกิดใหม่ความสุขกลับมา นะความสุข ชื่อเสียง คือสิ่งที่คุณปรารถนา มันเป็นสิ่งที่แบบ คุณคิดอยู่ในหัวคุณอะตอนเนี้ยนะเนี่ยคุณจะได้ในสิ่งนั้นนะมันเป็นพลังแบบมันดึงดูดอะดึงดูดอะดึงดูดเข้ามาในตอนนี้นะคะอะขออีก5ใบแม่ ดึงดูดอะไรอีกพลังงานในตัวของคุณนะโอ้เห็นไหมสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าความมั่นคง ความมั่นคงตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคงสิ่งดีเกิดขึ้น เห็นไหม ความสำเร็จ คือถ้าคุณเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับอะไรที่มันแบบ10ไม้อะ10ไม้กับแฮงแมนน่ะนะคุณสำเร็จนะคือ10ไม้คือสุดแล้วอะสุดไม้ที่10ไม้ที่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยงานใหญ่ที่คุณทำเนี่ยโอ้สำเร็จนะมันจะนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตของคุณนะ นะที่คุณเหนื่อยคุณทนกับมันมาเห็นไหมสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์โอ้ดีมากดึงดูดอะไรอีกโอ้หนึ่งถ้วย ความรักก็ได้ นะข่าวดีโอกาสดีถ้วยคือรางวัลรางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลแห่งชีวิตรางวัลแห่งความสมปรารถนา รางวัลแห่ง โอ้โหรางวัลแห่งคนของคนเก่งอะ รางวัลของคนเก่ง เกิดขึ้น นะคะพลังงานดีนะความรักก็ได้นะบางคนนะจะได้พบกับคนคนหนึ่งที่เขาจะมาเติมเต็มความรักให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น นะ ลงหลักปักฐานเห็นไหมความสุขทางความรักความสุขทางจิตใจความสุขทางครอบครัวความสัมพันธ์บ้านเรือนที่อยู่อาศัย โอ้โหพลังงานหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยโอ้ถ้วยแห่งความสำเร็จถ้วยแห่งความสุขถ้วยแห่งความสดใส The Sun เขาออกมาการันตีให้คุณแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีเจ็ดดาบเซอร์ไพรส์เจ็ดดาบเซอร์ไพรส์ นะไพ่บอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องระแวง คุณมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนไพ่บอกเช่นเนี้ย นะมีความรู้สึกอยากจะพูดเช่นเนี้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องระแวงไม่ต้องวิตกไม่ต้องอะไรคุณมีสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะ อ่ะ อู้ นี่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชครับเงิน ถ้าไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา The Sun ขึ้นมาเนี่ยคุณ โอ้โห เด็กถือเหรียญ นี่หนึ่งดาบ ดูนะหนึ่งดาบ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ โอ้โห พลังงานรถ แล้วก็เป็นพลังงานของ The Sun บอกมาว่าไปทำอะไรมาคนที่พบคลิปนี้ ทำบุญด้วยอะไรไปทำอะไรมาไปขอพรอะไรมาไปไหว้อะไรมาไปมูอะไรมา รู้ไหมคุณจะปัวคุณจะปังคุณจะเฮงคุณจะดวงดีและพลังงานของคุณดึงดูดอะไรมาคะดึงดูดความโชคดีแน่นอนดึงดูดโชคลาภเงินทอง ดึงดูดความสำเร็จมั่นคงโอ้ ดึงดูดความสมหวังอะไพ่หนึ่งเหรียญออกมานี่เงินแบบฟลุก เงินก้อนเงินแห่งโชคลาภเงินจากฟ้าเงินจากเทวดา เงินเงินเงิน หนึ่งเหรียญคือเงินนะพูดถึงอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยของขวัญอันล้ำค่า นะหรือไม่งั้นก็ โอ้ของใหญ่ของโตของชิ้นใหญ่ของชิ้นโตใครจะได้แบบใครจะได้ชิ้นใหญ่ชิ้นโตอ่ะนะได้เงินได้บ้านได้รถได้อะไรที่มันแบบใหญ่ๆโตๆอ่ะนะเอาใบสุดท้ายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอ่ะพลังงานในตัวคุณกำลังดึงดูดอะไรมาในตอนนี้เนาะเนาะเนาะโอ้จัสติก นี่ นี่นี่นี่ โอ้โห The High Priestess ดึงดูดแน่นอน The High Priestess คือแรงดึงดูดผู้มีมนต์คาถาพลังงานของ โอเทพีพระจันทร์พลังงานของผู้ที่เป็นมีพลังงานในตัวเองอ่ะมีแรงดึงดูดในตัวเองแล้วใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากช่วงเนี้ยช่วงนี้นะบอกนะแม่คนที่พบคลิปเนี้ยคุณใช้กฎแรงดึงดูดในตัวของคุณได้ดีมากใช้พลังงานแรงดึงดูดในตัวคุณได้ดีมากเทพีพระจันทร์ นะคะนักบวชหญิง ศีลธรรมคุณงามความดีบุญบารมีส่งถึงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความยุติธรรม justice ความยุติธรรมความถูกต้อง นะโอ้ชัดเจนแน่นอนคุณจะมีโชคใหญ่ คุณกำลังจะโชคดีครั้งยิ่งใหญ่นะ อ่ะบอกเลยนะบอกเลยคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตคุณจะได้หยิบจับเงินล้านแล้วโอ้เงินล้านเงินแสนเงินล้านเงินปัวเงินปังเงินก้อนใหญ่ก้อนโตโอ้ The Sun พลังงานของคุณดึงดูดดีมากแล้วช่วงเนี้ย เลิศ บอกเลยนี่ยกโป้ให้เลยกดไลค์ให้เลยเลิศเลิศเลิศปัวปังเฮงรวย นะโป๊ะปังเฮงรวยโชคดีโชคลาภเงินเข้ามือเงินนี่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 มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์จะได้เงิน มีเซอร์ไพรส์จะได้ข่าวดี มีเซอร์ไพรส์คืออะไรที่มันเป็นของคุณน่ะ มันถึงเวลาของคุณแล้วเขาบอกเช่นนี้ เขาบอกเช่นนี้มันถึงเวลาของคุณแล้วถูกต้องแล้วมันเป็นของคุณเห็นไหมความยุติธรรม justice มาแล้วเนี่ยมันถึงเวลาของคุณถึงคิวของคุณแล้วนะ เออนะถูกต้องคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จะมีเงินก้อนใหญ่ คุณจะได้เป็นแบบ อ๋อโหมีความโชคดีมีความเฮงอ่ะ เนี่ย The Sun เข้ามาการันตีอุ้ยปาฏิหาริย์เห็นไหมปาฏิหาริย์ข่าวดีสิ่งดีจะเกิดขึ้นเนี่ยปาฏิหาริย์ สายมูนี่สายมูเด่นเลยนะ สายมูเด่น สายขอพรเด่น นี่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 บอกเลย นะ มาทั้งชื่อเสียงมาทั้งความถูกต้องมาทั้งความยุติธรรมมาทั้งความรักโอ้ดีอะพลังงานดีจังเลยนะ คนที่พบคลิปเนี้ยบอกเลยนะ พลังงานคุณดีนะ คุณเชื่อไหมล่ะ เชื่อไหมว่าพลังงานคุณดี คุณเชื่อไหมว่าคุณกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ คุณเชื่อไหมคุณกำลังจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ คุณเชื่อไหมจะมีปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณเชื่อไหมคุณจะมีชื่อเสียง คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเชื่อไหมคุณจะมีกัลยาณมิตรดี มีคนรอบตัวที่ดี คุณเชื่อไหมคุณจะมีความมั่นคงในชีวิต คุณเชื่อไหมว่าคุณจะมีความรักที่ดีเข้ามานะ แล้วคุณเนี่ย The High Priestess ตรงเนี้ย จงเชื่อ นะ จงเชื่อนะ อะไรก็ช่างที่คุณมองไม่เห็นเนี่ย มันมี นะ คุณอาจจะสัมผัสได้หรือไม่ได้ก็ช่าง แต่ คือมันยังมีอีกเยอะอะสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ ลมอากาศเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เราก็รู้ว่ามันมีถูกไหมอะเพราะฉะนั้นแล้วจงเชื่อนะปาฏิหาริย์มีจริงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ สิ่งที่มองไม่เห็นมีจริงนะ นะอะโชคดีโชคดีโชคดี เออเม้นเลยโชคดีโชคดีโชคดีนะคะ Luxury Luxury ทุกคนนะคะอ่ะ เทพพรหมครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พรทุกคนที่ชมคลิปนี้ การเงินเปิดการงานเปิด วาสนาเปิด ความรักเปิด โชคลาภเปิด สุขภาพดี นะคะสำเร็จสำเร็จสวัสดีค่ะ